คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปส่วนหนึ่งของการ live stream ของเมื่อคืนนะครับผมนะ ใครที่อยากดูตัวเต็มนะครับ ก็ไปดูได้ตามลิงก์คลิปนี้เลยนะครับผมนะ ไป <laughs> หมวกดับเบิลดออย่างเยอะ หมวกดับเบิลดออย่างเยอะ <laughs> อย่างชอบเลย
วัด
เอิ่ม
อ๋อ
จะส่งตรงไหนเอ
ผมสง่สัยพี่น็อตครับก็สงสัยสีเหลือง
ย
อ้าว
ครับพี่แนท
เฮ้ย
เอิ่ม
เจอศพตรงไหนฮัลโหล
เฮ้ยเจอศพตรงไหนฮัลโหล
ตรงไหนเจอตรงไหน
ผมสงสัยสีเหลืองครับ
เจอศพตรงไหนครับ ฮะ
ผมสงสัยสีเหลืองอ่ะ
แล้ววาดศพอยู่ตรงไหนโอ้ย
เชื่อมสายไฟตรงไหนแอดมินเหรอ
แอดมินปะ
ผมผมสงสัยสีเหลืองพี่
ซ้ายบน เฮ้ยพี่เห็นไอ้สีเหลืองอยู่อยู่สีดำอยู่เลยล่าสุดอะ
ไม่แต่แต่ผมเห็นสีเหลืองดูกล้องแต่ว่ากล้องไม่ติดไฟแดง
ไม่สีดำดูอยู่ไม่ใช่เหรอใช่ปะเมื่อกี้พี่เห็นนะ
ไม่ สีเหลืองพี่
อันนี้นี่สีอะไรพูดอ่ะ
มัน
สีดำ
อ้าวมันก็อยู่กับเองไม่เหรออ้าวชิบหายแล้วหลุดไปแล้ว
เอ้าสีเหลืองหลุด
แม่งรู้กันหมดเลย
หลุดไปแล้ว อ่ะหลุดไปแล้ว
อ่ะแล้วหัวใครอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
พี่ skip <laughs> นี่ไงมึงสงสัยเนี่ยมันออกให้แล้ว <laughs> มันหลุดให้แล้ว
โอเค
แล้วเมื่อกี้กูเป็น impostor ป่าวะ ไม่ได้เป็น เออ เราไม่ได้เป็น อีกอย่างหนึ่งผมอาบน้ำมาแล้ว แล้วผมจะขึ้นมาทำ quest ตรงนี้พอดี พี่ทอยปะเนี่ย พี่ทอย ไม่นะ cooldown พี่อีกนาน พี่อย่ามาลงกับผมเลย อย่า อะไรขนาด เราจะอยู่คุ้มกันพี่ทอย ถ้าพี่ทอยไม่ฆ่าผม ผมก็จะไม่ฆ่าพี่ทอย นะครับ นะ จังหวะนี้ นี่พี่ดิวดูดู ไม่มีใครดู อ่าพี่ดูนะ ผมทิ้งขยะนะ <laughs> ผมทิ้งขยะนะ <laughs> ผมทิ้งขยะนะ ต่อหน้าต่อตานะ
Nope. โอ้โหสีดำฆ่าต่อหน้าเลยครับ
โอ้พี่ทอยพี่ทอยนั่นแหละ
สีดำครับ สีดำฆ่าต่อหน้าเลยครับ
ผมเดินมา ผมเดินมาพี่ทอยนี่เลย
สีดำครับไม่เนียนครับไม่เนียนไม่เนียนเลยสีดำ
พี่ทอยพี่
โอ้โหเฮียดูมึงดิมึงอยู่ด้วยกันน่ะขี้โกงอ่ะมึงอยู่ด้วยกันน่ะ
เย้ โอ้โห
โอ้ ขี้โกงอ่ะอยู่ด้วยกันน่ะ
เย้
อยู่คนละห้องพี่อยู่คนละห้อง
ไม่ไม่ไม่เชื่อไม่ เชื่อไม่เชื่อมันอยู่ด้วยกันโกง
พี่ทอยรายการนักนะ คือทิ้งขยะต่อหน้าพี่ทอย
ซื้อใจ
ซื้อ
เกลียดเออโคตรเกลียดเลยอ่ะ
แล้วประเด็นคือไม่มีใครมาเจอศพผมด้วยศพศพผมอยู่ไอห้องวิทยุอ่ะ
เอาใช่เหรอ
แบบ แล้วแบบไม่มีใครเจอศพอะเห็นสี
ศพเน่า ศพเน่า
เห็นสีฟ้า
เป็นน่องไก่
เห็นสีฟ้าเดินผ่านไปนึกว่าจะเข้าห้องที่ไหนได้เดินขึ้นไปห้องแอดมินโอ้โห พี่ทอย
โล
ผมจะสติ๊กกับพี่ทอย
เอ้ยเมื่อกี้ปิดเสียงยังอ่ะ
ต่อให้ฆ่าต่อหน้าทุกคนก็
ไปแล้วเนี่ย กูอยู่ทีเดียวกันก็ได้
เขียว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 
กูว่าแล้ว กูว่าแล้วเอาคืนเมียวคืน
เอาเรียบร้อย
โอ้ยเหี้ย กูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูต้องหาเพื่อนก่อนเลยเลย
ฆ่าเองฆ่าเอง report เอง
โอ้ยนี่อะไรไม่เอาคืนด้วย
เขาคงไม่รู้จักว่า quest ฆ่าคน
ผมกูว่าแล้วทำไมเดินตามกูแปลก
โอ้ยน้ำตาไหล
ๆโอ้ไม่เอาคืนไม่เอาคืน
คอคอขาดอ่ะ
มันเป็นความแค้นมันเป็นความแค้น